สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel วันนี้สมายจะพาทุกคนมาเปลี่ยนหลักไม้เลื้อยกับเจ้าต้นนี้นะครับพลูหัวใจแนบนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าพลูหัวใจแนบเนี่ย เลื้อยของเจ้าพลูหัวใจแนบนะครับ ได้ยาวเกินเสาไม้เลื้อยไปแล้วนะครับทำให้ไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยสมายก็จะมีการเตรียมกระถางนะครับ ซึ่งเป็นกระถางใบใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ ที่ทำการแช่น้ำมาแล้ว 3 วันนะครับ รวมถึงมีการใช้เสา หลักไม้เลื้อยนะครับ ซึ่งมีความยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ดินนะครับ จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ผสมกับ พวก ออสโมโคสยากันลา มะพร้าวสับ แล้วก็จะมี พวก ปุ๋ยเม็ดออสโมโคสนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น สายอเนกประสงค์นะครับ เป็นสายลวดนะครับ รัดต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ สมัยก็จะลอง ก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแบบนี้นะครับ ลองก้นกระถางประมาณ1 ใน 5 ส่วนของกระถางนะครับ และหลังจากนั้นสมายก็จะ ใส่ดินที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่ จนเต็มกระถางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเสาไม้เลื้อยมา ปักลงไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกับสมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปักลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ดินเพิ่มลงไปนะครับ เพื่อช่วยพยุง เสาไม้เลื้อยของเรานะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับ ช่วยพยุงเสาของเราก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าเสา ก็คือจะโอเคแล้วนะครับ ก็เลยจะเพิ่มเฉพาะดินลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้อยู่ประมาณ3 ใน 5ของกระถางนะครับ ก็กะดูเอานะครับ โอเค นะครับ ในเรื่องของเสาแล้วก็ดินก็คือโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูเจ้า พลูหัวใจแนบนะครับ ยกออกมาทั้งกระถางเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง งดน้ำเขาสัก 3 วันนะครับ แล้วก็ปักลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา กรรไกรนะครับ มาตัดไอ้ที่เราแบบ นำทางให้เขาไว้นะครับ ตัดพวกเชือกที่เรานำทางให้เขาไว้ เพราะว่า หลักไม้เลื้อยอันเก่าเนี่ยเราจะทิ้งนะครับ เราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จัดทรงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ โดยเทคนิคของสมายนะครับสมายจะชอบเอาในส่วนของไม้เลื้อยนะครับ มาพันกับ เสาหลักมากกว่านะครับ ไม่ได้ให้ตั้งตรงๆนะครับ อันนี้ สมายจะพยุงด้วยกาบมะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับ กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็สมายจะวัดก่อนนะครับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางกับ ลวดพันต้นไม้เนี่ยมัน balance กันไหมนะครับ ก่อนที่จะตัดนะครับ สมายจะพันตรงบริเวณ ใกล้ๆกับ ต้นแม่นะครับ แล้วก็กลางเสาไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็บนยอดเสาไม้เลื้อยนะครับ จะทำสามตำแหน่งนะครับ อันนี้เราก็พันไปก่อนนะครับ พันไปก่อนเลย แล้วเราก็ใช้ลวดนะครับ รัดลงไปเลยนะครับ รัดจนครบทั้ง3ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะตกแต่ง ตรงขอบกระถางด้วยดินสักนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่า ไม่ยากเลยนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สมายต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ